อยู่บอลมา
เฮ้ยเฮ้ยเอา
แล้วเข้าเหนือของทางฮาแวร์ตอีกทีโอ้โห
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ฮาแวร์ตไปวืดครับ
แป๊กอีกแล้วอ่ะฮาวเวิร์ดอ่ะ
โอ้โห ตั้งแต่ต้นเกมนี้ได้ต้นหนแล้ว
ไอ้เหี้ยวืดหน้าโกเลยอ่ะ
ไปยิงแบบนี้ครับฮาแวร์ต
ดูดิ
อย่างนี้แฟนเชลซีเขาก็ล้อเราอีกดิ
ยิ่งลงต้นเรื่องของการ
ดูดิมันไม่น่าแว่น
จบสกอร์นี่ น่าผิดหวังอยู่หลายครั้งอยู่แล้วด้วยครับ
ดูดิ เชี่ยมันแบบ
มันเหน่งๆอะนะ
เรียกสะกิดใจให้เทียนะครับ
มันแบบโอ้โหมันจะจ่าแล้วเนี่ยแล้วแต่งกันด้วยนะเว้ยดิ
โอ้โหเก็บได้แล้วจริงๆตรงนี้ไม่ได้มีใครมาบีบนะครับ เตะมุมต่อครับอาร์เซนอล
ของบอลดีกว่า
กูอะไม่กลัวเรื่องของบอลหรอกกูกลัวลูกสวนแมนยูตัวแม่งเร็ว
อืม ไอโทนี่นะ
เน้นให้มาร์ติเนลลี่ล่าเลื้อยเยอะ
เออทุกตัวแม่งเร็วอะนะ
มาเซียเร็วเหรอ
พอสมควรนะครับ 15 นาทีแรกในการขึ้นเกมของ
เร็วนะอาร์เซนอลเร็วเพียงแต่ว่ามันขี้เกียจวิ่งเคลื่อนที่เฉย
อาร์เซนอล ของแมนยู
กูดูคู่แมนซีเมื่อวานใช่ไหม
อืม
คือแบบความต่างของเราเวลา เราเจอฟูลแลมกับแมนซีเจอฟูลแลมเห็นไหมมันต่างกันไงคือความเด็ดขาด
ก็ได้ลงตัวจริงในเกมลีกนัดแรกในฤดูกาลนี้นะครับซินเชนโก้ก็ว่า
ใช่ความคมไง
คือแมนซีแม่งก็มีพลาดเกมรับให้เห็นนะ
มีนัดแรกของซีซั่นนี้
ใช
ที่
อาร์เซน่อลเปลี่ยนแบ็ก
อาเก้ก็
อา
ซ้ายลง
พลาด
เก้
สตาร์ททุกเกม
พลาด
เออแต่ว่า มันข้างหน้ามีฮาแลนด์ไงมันเอาคืนได้ไว
ลินเดเลิฟ หมุนบีบแล้วครับบริซาก้าจะย้อนขึ้นโอนาน่า
คือคมอ่ะ คือมีโอกาสแล้วก็คือจบ
เอ็นเทียมาแล้ว
ของเรานี่ก็คือเหมือนฮาแวร์ตเมื่อกี้
ได้ เรายังจบไม่ได้ไง
บริซาก้า
มันเป็นรูปแบบ
วางมา
ต่างแค่นั้นจริงๆจริงๆแมตช์ที่เจอฟูล
นิ่งๆไงเงี้ย
แอนโทนีแล้ว
แลมเราก็ยิงได้เยอะแหละแต่ถ้าคมนะ
ซิลวา ย้อนมาใหม่
หรือว่าต้องให้มันนั่งแบบก่อนวะ
ใช่ไหม
เรีย
นั่งเรียกความมั่นใจก่อน
กความมั่นใจเหรอ
ปิเลสโล่
แต่ถ้ามันไม่เล่นเลยมันก็จะไม่มั่นใจนะ
เปิดยาวแล้วครับ
มันต้องมีลูก
มันแล้วแต่จิตวิทยาผู้จัดการทีมแหละ
ไม่มีอะไร
มันต้องมีอะไรปลดล็อกก่อนนะ
คือบางทีมัน คือบางทีแบบ มันเข็นส่งมาลงก็เหมือนว่าเอ้ยไม่เป็นไรเอาใหม่กู
ให้เซตมาไม่รู้จะ
เออ
มั่นใจในตัวมึงอย่างเงี้ย
ให้ช่องไหนนะครับเป็น
แต่ถ้ามันทำได้อะมันก็จะมั่นใจเว้ยแต่ถ้า
เสียงวางยาว
อืม
แบบ
สิ่งที่เซนฮา
มันเป็นดาบสองคมอะ
ตำหนิลูกทีมก็
ถ้าไม่
ใช่
คือเรื่อง
ทำไม่ได้มันก็ยิ่งแบบ แย่ไปเรื่อย
ยิ่ง ยิ่งหน่อยนะยิ่งแบบยิ่งไม่ลงก็ยิ่งหน่อยไปอีกทีเนี้ยหมดเลยนะ
เล่นเกมรับเวลาที่ เสียบอลของที่อยู่ในแดนหน้าเหมือนกันนะครับก็คือ เขามอง
ผมคิดว่าเอ็นเกเทียลงตัวจริงมันไม่ยิงแน่เลยแบบ
ยืนเร็วบริซาก้า แล้วขึ้นมาน้ำหนัก
รู้สึกปะ
ได้แอสซิสต์อ่ะ
โอ้โหครับยังดักได้จังหวะ
เหมือนแบบทีมเราอ่ะลงตัวจริงมันเล่นไม่ดีพอลงตัวสำรองแม่งเล่นดี
กับ ทางอาร์เซนอลที่เอ็นเทีย
พอมันนั่งแล้วมันอยากเล่นหรือเปล่า
เทียังมีเข้าในได้ยังได้เอ็นเทียโดนเกี่ยวไว้
เออ บวกกับฝั่ง
อ้าวไม่
เลย
ตรงข้ามเหนื่อยด้วย
ฟาว
เส้นไม่ฟาว
โอ
โอ้ใจจะไม่จ่ายจังหวะอย่างนั้นนะ
้ จ่ายอย่างนี้
ใครอ่ะ
ดูว่าจังหวะอย่างนี้ที่
อ้าวซ้าย
ฝั่งของเส้น
ถึงไหมเนี่ย
ให้มา
นี่ไง
อยู่มากันแล้ว
ชิบหายแล้วไง
ข้างในดึงให้แล้วโยกได้ขวาหาช่องเจอแล้วครับโอ้โห
เฮ้ยมี
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยจังหวะสวนเนี่ย
1-0นี่แมนยูขึ้นนำเอาเองเลยครับโอ้โห
มันน่ากลัว
ซุย
ยิงครั้งแรกของทีม
แล้วกี้เด็กแค่ไลน์พลาดได้ไหมที่จ่ายตัดกลางอ่ะ
ของแรชฟอร์ดตรงกรอบแล้วเต็ม
ไม่รู้ดิแคไลหรือว่าฮาแวร์ตนะ
กูว่า น่าจะเด็กแค่ไลน์
เรียกเดียวหมายเลยครับแมนยูบุกนำถอยจนเปิด
แต่หุ่นก็เหมือนฮาวเวิร์ดเหมือนกัน
โหยิงโคตรดีเลยอ่ะ
ช่องครับไม่กล้าเข้าแล้วส่งมาซ้อนอยู่แต่ว่า
ยิงไม่ได้ไม่พอทำเสียประตูด้วย
แล้วแม่งแรชฟอร์ด
คือกู
แรชฟอร์ด
คือที่ผ่านมาผมพยายามปกป้องแม่งตลอดนะเว้ย
แผงล้ออยู่เลยไม่ยอมเข้าเลยครับทิ้ง
<laughs> เออ
แล้วล่าสุดอะกูไปดูคลิปมันเก่าๆมันตอนมันเล่นให้เยอรมันเล่นให้เลเวอร์อย่างเงี้ย
ช่องห่างมากเกินไปนะ จนทำให้แรชฟอร์ด
มันเล่นดีมากเลยนะ
ดีมากนะเออ
แต่เอเชียเข้ารัศมี
มันคมด้วย
มันดีมากด้วย
ทำการมาได้
ตอนนี้ไม่เหลือทรงนั้นเลย
ยิงได้ครับแรมสเดลนี่
แล้วดูเปิดช่องแบบ
ไม่ออกครับโดนปลายมือแต่ก็
โอ้ปลายมือว่ะ
อย่างเงี้ยแล้ว 2-1ด้วยนะเมื่อกี้
ออกนอกกรอบได้ครับใช้เสาเข้าไปเลย
มีซ้อนอะแต่เอาไม่อยู่
ไม่ได้มีใครเข้าเลยอะ
แต่คือตะกี้ก่อนเรามาทำคลิปนะทุกคนไปวันเกิดเพื่อนมา
ถือว่าพอเสียจังหวะแล้วจะขึ้นเกม
เรามีเพื่อนเราหลายๆคนนะเป็นแฟนแมนยูดีแล้วที่เรากลับมาดูที่บ้านก่อน
ได้เร็วกว่าในบ้านของอาร์เซนอล
<laughs> ถ้าเราดูที่นู่นน่าจะเละ
เออ นี่กูเราจะบอกเลยนะว่าเดี๋ยวพอเรายิงได้โทรไปหาไอ้เว้นไหม
เออ
เออ
ไม่หรอก
เราไม่ต้อง
เลือก
ป่านนี้มันก็ไม่ทันได้มองหรอกเชื่อดิ
โทร
ครับ
เมาแล้วป่านนี้
เออเมาแล้วเฮ้ย
ไม่เลือกจะมาที่เอเกีย
เอาคืนเร็วหน่อยดิ
มาที่มาร์ติเนลลี่
เฮ้ย
ไหลมาโอเดกา
ยิง
เอ้ย
ครับ
แล้วไงวะ
โอ้โหไม่ปล่อยให้
นำก่อนแล้วไงอะ
เอ อ
ไปนาน
นี่แหละกัปตันมาแล้วใคร assist ใคร
เออ มันต้องงี้มันต้อง
assist
แน่เลยครับ
ไม่รู้ว่ะไม่หันมอง
แต่ว่า
อยากให้เป็นฮาแวร์ตนะ
เข้ามาแล้วครับ
ไม่น่าใช่
ให้มันมีผลงานหน่อยเฮีย
ไม่น่าใช่มองเหมือนดำๆน่าจะเป็นเอ็งเกียหรือเปล่าหรือไม่ก็มาร์ติเนลลี่มันจริงๆนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซาก้าวะ come on
เออ
ไม่เหลือครับ
เดี๋ยวบอกก็มาได
เฮ้ยโอ้เดกาคมมากเลยอะ
ก็มาดิครับอย่างเงี้ย หรือว่าไงหรือเปลี่ยนเอาอเมริกายืนหน้าดีไหม
ไม่ ถ้าอยู่หน้ามันไม่ได้ยิง
โอ้มาหน้าบอกว่าไงเฮ้ยมึงใจเย็นใจเย็นมึงใจเย็นเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เสมออยู่
ทำไมเหมือนมันจะเช็คอะไรสักอย่างเลยวะ
แค่นาทีเศษนะครับหลังจากโดนยิงนำมาร์ติเนลลี่ค่อยไหลให้ซินเชนโก้แล้วเอ็นเกียเคาะให้มาร์ติเนลลี่ก่อนที่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนี่ก็ไม่ล้ำนี่ก็ไม่ล้ำ นี่
เฮ้ย
จะ
โอ้คินคีน
ใครวะฮาแวร์ตปะ
ไหลมาหาทีมนักรบนะครับ
มาร์ติเนลลี่
กินคีนเนี่ยนี่แปะที่ไหนมาติเนล
มาร์ติเนลลี่เว้ยมาร์ติเนลลี่
ไปขยับเข้ามา
ลี่ โอ้โหโล่งขนาดนี้
อุ้ยโล่ง
ที่จริงๆก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนะครับ
เชี่ยมึงยิงไม่เข้าตรงเนี้ย
ๆจริงเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ว่าทางเลือกเดียวของมาร์ติเนลลี่ที่เหลือวิ่งเดียวก็คือโอเดกา
โอเลกาดครับยิงตีเสมอให้ทีมในตอนนี้ 1-1 นะครับ
มาได้คืนเร็วได้คืนเร็ว
มัน
เอากลับมาแล้วกลับแล้ว
โอ้แล้วยิงคมกริบ
กลับเข้าสู่เกมใหม่อีกครั้ง
คือขึ้นซ้ายมาพยายามหา
ไอ้สัตว์ฮาวเวิร์ดนี่เดอะแปะนะทำอย่างเงี้ยเขาตั้งฉายาว่าเดอะแปะ
อาร์เซนอลเดินหน้าเหมือนเดิม
ตอนนี้เขาจะเป็นแบบว่าเหมือนจอร์ดินโญ่สอง
ซาก้า
มี
จอร์
ครับ
หน้าที่
จินโญ่ดีกว่า
ไม่มีใครทำทางให้ครับ
<laughs> ไม่ใช่มีหน้าที่คุม
ย้อนมา
คุม tempo เหรอ
พอจ่ายปุ๊บแล้วก็จ่ายให้เพื่อนกลับ
ฮาเวิร์ดไม่ใช่สไตล์นั้นไง
อะไร ไม่หมายถึงว่าหน้าที่มีแค่นั้น
กูว่ามันไม่ใช่มีหน้าที่แค่นั้นมันทำได้แค่นี้
<laughs> เออมันทำได้แค่นั้นจริง
มีประโยชน์แล้ว
โอ้ยนี่ไง
ฮาเวิร์ด
เขาช่วยไว้
ไอ้สัตว์
ไม่งั้นโดน
65 ล้านไอ้เหี้ยมาบล็อกบอล
เวลาเซ็นได้อยู่
กูซื้อกลวยก็ได้อย่างเงี้ย
ไปใกล้ๆ
บ้ากลวยมันขยับไม่ได้
อันนั้นยิงก็ไม่ลื่นนะ
อะไร
เอาไม่ออก
เออนี่ไงเอ้ยจาน
นี่จานแดง
แดงนะเนี่ยอย่างเงี้ยตัวท้าย
ว่า
กูว่ามันให้เหลืองมันไม่กล้าให้หรอกเกมใหญ่อย่างเงี้ย
ถึงพัก
โอ
เหลืองมันไม่กล้าให้ห้รอก ไอหัวโป้งเหน่งไอเวน
ยังดีมันไม่ใช่บริเวณที่
ลูกนี้แม่งแรงกว่าลูกนั้นอีก
กลางสนามนะครับ
นี่เลยคน
ด่าดิ
ด่าดิ
เออ
คนดูข้างหนามคือด่าเลย
บอลไม่ออก
Ref
ดูความเร็วดูความเร็วครับมาจากข้างหลัง
what the fuck
เดิมครับมั่นใจ
เปล่าไอ้มันเหม่อ
ไม่ได้
เออ
ก็ถึงเมียที่บ้านอยู่
มาอีกทีนี่
นี่ไงโอ้ยจริงจานมันทุกคน
แล้วเตะหัวด้วย
เนี่ยไม่ออก
อ้าวที่อย่างงี้จ่าย เอ้ย
คือ
ที่อย่างงี้แจก
ไม่เราได้ฟาวล์ไหมเหรอ
เราฟาว
อ้าว
มีจังหวะตามน้ำหลังจากล้มไปแล้วครับเล่นงานใส่บรูโน่เฟร์นันเดส
เราโดนฟาวก่อนตอนแรกแต่แค่เป่าธรรมดานี่แล้วเรามาโดนฟาวช็อตนี้
เล่นจังหวะจะล็อกถึงไม่ได้
ก็เราจะจิ้มบอลคือหลังไง
ผมว่าช็อตนี้บูโน่ผิดเพราะบูโน่ยื่นขาเข้ามา
หรอที่มันโดนที่ข้อเท้าอะนะ
เออแล้วถ้ามันไม่เอาขาเข้าไปมันก็ไม่โดน
เออที่มันต้องแย่งบอลเราแต่แรกใช่ป่ะแค่นั้นเองไม่เห็นยากไหนเลย
เออคุณมันยุ่งอะไร
เออ
มันหมดละหลังมันเนี่ย
มันต้องมีพลาดอย่างนี้แหละ
เออบอกแล้วให้จี้ไป
มีแล้วดู
เอาไป
โอ้โห
เอา
65 ล้านจับบอล
โอ้โหทำไมไม่
เกี่ยวว่าเล่นต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ
ข้างหลังเป็นออกเลยเชื่อผม บ่อเลยเนี่ย
เอาโกพลาดด้วย
นี่อ่ะเบียดไว้ก่อน เจอทางแหวนกูเข้าไปอ่ะ
เลิกพูดชื่อนี้ทีได้ไหม
คุณเชื่อไหมว่าโอ
กูปกป้องมันมาจนถึงช็อตเมื่อกี้แหละพอกันทีไอ้สัส
คุณเชื่อไหมว่าช็อตนั้นโอฮาน่ามีเหวอ นึกในใจแบบกูโดนแน่อะไรเงี้ยแบบว้าว
เดี๋ยวไปตัดเป็นไอ้นี่มันมีเหมือน
เออ
ช่องเรา
เออ
ใครเห็นก็ว่าเข้าอะไรเงี้ย ปัน
อุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้มันต้องยิงแล้วปะ
ซ้ายมันไง
เนอะ
มันซ้ายมันซ้ายแค่เทีย มันไม่ยิงแต่แปะคนที่ถนัดซ้ายยิง ก็ สวัสดีครับผู้ชมวันนี้คุณอยู่กับผมอีกแล้วนะผมชินโมนะครับและก็พี่เฮงกับแฟนปืนรีแอค ซึ่งวันนี้เราเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อาลีเลยอาลี
เรามาเปิดคลิปกันตอนครึ่งก็เลยพักครึ่งเนาะเพราะว่าเรากลับมาบ้านไม่ทันนะครับผมเรา late หน่อยๆก็เลย react ไปก่อนแล้วมาเปิดคลิปกัน ช่วงพักครึ่งนะซึ่งก็1-1ตอนนี้เป็นไงพี่เองลูกเกมไงบ้าง
ก็โอเคแหละเราครองเกมดีเราครองเกมได้อะเดี๋ยวจบอย่างเดียวตอนเนี้ยแล้วแดนกลางเราบอกเลยว่ากินขาด
ใช่
วันนี้แมนยูแบบกลางเราเก็บบอลได้หมด
ถ้าต้องแก้เกมแก้ไงทีนี้ เอางี้นะคุณยังไม่ได้พูดนะผมขอทายความคิดคุณ
อ่า
เอาเวียร่าลงแทนฮาแวร์
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
กลัวอย่างเดียวกลัวอุดกลัวผ่อนเกม เพราะว่าบอล
เอาแล้วไลน์ขึ้นเติมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จาน
เอาไหม
เวียได้ ฮาแวร์ วานบิ๊กคนพลาดครับจังหวะนี้เดี๋ยวดูดิขอดูอีกทีดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวมันต้องเช็ค VR เว้ย
มึงดูฮาแวร์ตกูหลังจากนี้
เดี๋ยวมึงต้องเช็ค VR เว้ย
ถ้าเกิดถ้าใช้ VR จริงๆนะ
ที่65 ล้านซื้อมาเรียกจุดโทษ
มันช้า เฮ้ย
พุ่ง
แล้วแม่งแมนยูด้วย VR แม่ง เข้าข้างแม่งด้วย
ไม่ได้นะอันนี้พูดตรงกลางง่ายไปนะ
คือถ้าเราเอาตรงๆตามความคิดเราอะเราว่าไม่น่าได้นะ
แต่ถ้า
ว่า
ถ้ามันใส่เสื้อเนี้ย
เออ
ได้ก็ดี
ถ้าใส่เสื้อเนี้ยแล้วแต่ที่บ้านอันเนี้ย
เออได้ก็ดี
ให้ก็ดี
ได้ก็ดี
เออ เออ
ผมว่าไม่
ผมว่าไม่ได้
ถ้า
ถ้าเช็ค VAR คือถ้าเกิดเป็นทีมผมอะ แมนยูได้ แต่นี่เป็นทีมเขาไง เราไม่ได้หรอก เพราะ VAR มันเหมือนทำมาเพื่อแมนยู
เรียกตีอีกแล้ว
จริงนะ
ใจเย็นยังมีเวลาเยอะ
มันหมายถึงว่าถ้าเกิดเสมอมัน
นี่ไง
เฮ้ย
ทัน เอาล่ะ
ขึ้นช้าที่หายเลย ไอ้จี้
นี่ไง
ตัดหลังแล้ว
แปะมาแล้วเนี่ย
ตัดหลังแล้ว
โอ้โหมึงไม่ให้เขาวะ
เอ้ยนั่นล้ำแล้วอย่าเพิ่ง
ไม่ให้ตั้งแต่แรกไง
มันเหมือนมันไม่ชอบกันป่ะวะ
ไม่ไว้ใจกัน
มันไม่ไว้ใจเนอะ มันเล่นแล้วแบบทำไมแม่งตีตัวฟรีหลายรอบวะ เฮ้ยเอาแล้วเทพเจ้าคอนเทนต์
เฮ้ย แอลลี่มากวายวอร์มทุกคน เอาแล้วถอดเสื้อวอร์มแล้วครับผม
ไม่ได้เซนเตอร์เหลือง2ตัวแล้วไม่ได้แล้ว ซื้อมาเท่าไหร่
เอากลับไปนั่ง
ซื้อมาเท่าไหร่แล้ว80
ล้าน
80 90 ล้าน 80
แต่ว่าก่อนหน้านี้
เดี๋ยวนี้
ตอนแมนลิเวอร์พูลเอ้ยลิเวอร์พูลซื้อฟันได้มา75 ล้านเชี่ยเซนเตอร์เชี่ยโคตรแพง พอมันเล่นเท่านั้นแหละเออถูก แต่ตอนนี้80 ล้าน อาจจะเหมือนฟันได้
เหมือนตรงไหน เพราะว่าอะไรเพราะ
แก้เกมมาแล้วมั้งพี่ต้า
เพราะว่ากลัวโดนสวนนะ ต้องเวียล่าละนาทีเนี้ยเพราะว่าถ้าเกมที่แล้วเราเห็นเลยว่ามันเปลี่ยนเกมจริงนะ แล้วเขาชอบเงี้ยไอ้ต้าเขาชอบฝืนเลยเขาแบบว่าเกมปล่อยแม่งกัน80 85
อันนี้แม่งเปลี่ยนตัวเล่น5คนนะ
ยังไม่เปลี่ยนสัก ตัว
ยังคิดว่าเกมดีอยู่มีโอกาสอยู่
ไม่เกมมันดีแหละแต่ว่ามันขาดอะไรหายไป เนี่ยเดี๋ยวแปะไปแปะ
ครับแปะครับ
เนี่ย
วิ่งอ้อมหลังนะ
วิ่งอ้อม
ไปไหม
วิ่งอ้อม
ไม่ให้หรอกไอ้เหี้ยมันไม่ให้หรอก
อ้อมไม่สุดเลย
โอ้จาน
เฮ้ย
โอ้โห
แลมเดล
เช็คล้ำหน่อยไหม เช็คล้ำหน่อยไหม VR
ว่าแล้วรอดู
เขาว่าไม่ล้ำหน้าวะ เอ๊ะคลิปนี้เราไม่ลงไหม
นี่ยืนกันแบบ
อันนี้ไลฟ์ผ่านไปเป็นกลางขนาด
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยไม่แน่นะ ไปดูมันยืนดิ
ยกขาข้างหนึ่ง อ๋อยืนแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยล้ำ
กูบอกแล้วเช็คหน่อยกูบอกแล้วต้องเช็คหน่อย
เช็ค
เสี้ยววินาทีสุดท้ายเลย เปิดเสาสอง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เด็กแคนไลท์ไหนบอก
ไลท์
เป็นไงกาเซมิโร่เอาอยู่เมื่อไหร่เวน เชี่ย ทำได้ นาที96
มันต้องอย่างนี้ เอาแกเหรอ กูเริ่มเบื่อ พอมีอะไรกูพิงเลย
นี่เวลาอันนี้คือแบบบอลมาตกที่มันแล้วเวลาแม่งอย่างเยอะกินข้าวจานนึงแล้วก็ยิงก็ได้อะเมื่อกี้ นานจัด
เหมือนลิทเนลสันลูกนั่นเลยที่ชนะ 3-2
เอ้ย
กูมาแล้ว
มา100 ล้านมาดิ
มาแล้ว
ใครอ่ะ
ไม่รู้
รู้จักตายว่าตายมาโมกไอ้เหรอ
ตายมาโมก เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เอาละครับ
เนี่ย
เอาละครับ
มีอีกลูกเนี่ย
เอาละครับ กาเบี้ยว
เฮ้ย
หลอกโอ้โห ก็มาดิครับ 3-1 เคลียร์กันไปเวียร่าแอสซิสต์ ลูกรัก
ซื้อ
เราก็ไปเก่งซะด้วยสิเขาอย่างนี้ก็วุ่นเลยดิไปเก่งซะแล้วอ่ะ
เราไปเก่งซะแล้ว
มันก็วุ่นเลยอย่างเงี้ย
ไปเก่งอย่างนั้นอ่ะ แล้วนอน จะเงอะ เก้า
แล้วดูความนิ่ง
แล้วตอนแรกนึกว่าจะยิงกันด้วย
ปั๊บโอ้โหเป็นไง เชี่ย
ก็ไม่เหนียวเนี่ย
ไม่เท่าไหร่นะโอนาน่านะ มันเปิดไว้ผมนะผมไม่เกี่ยวนะ
เนี่ยเดี๋ยวหูไหลไปไกล
โอ้โหหลอกด้วยซ้ายยิงด้วยขวา
ไว้ยิงลูกด้วยเอา ไว้ยิงเลย3-3-2
ไปเก่งซะแล้ว ปากมันเนี่ยไปเก่งซะแล้ว
ถ้าไม่เป่านี่มีอีกลูกนะอาจจะ 4-1
นี่ไง
นี่ไงโชว์
โชว์ไปดิ
แล้วผมก็เก่งซะด้วยสิ
ใจหายใจคว่ำไอเวน มันก็ชนะนี่แหละ
มันผมว่าช่วง <laughs> ตั้งแต่นาที70มาในใจไม่ดีเลย แล้วก็มีช็อตที่ โดนแล้วด้วย
แต่คือตัวสำรองลงมาก็คือสร้างอิมแพคได้
ใช้ได้หมดนะนิวสันก็โอเค
คือว่าเกมหน้าฮาวเวิร์ดต้องนั่งยัง
ต้องนั่งแล้ว
ต้องนั่งแล้วนะแล้วเอาใครลงแทน
เอาเวล่าก็ได้ไม่ก็
คือถ้าการาโชลูกนั้นไม่ล้ำหน้าแพ้ไปแล้วแต่มันโชคดีไงที่มันยิงเข้าไปแล้วมันเสือล้ำหน้าครับแล้วกลายเหมือน
เพราะว่ามีใครเพราะว่ามีมากัลเญสทำท่า
ตายป่าโมกไม่ใช่
ไม่ มันยืนตัวโกง
ยืนตัวโกง
ยืนตัวโกง
เช็คเลยเช็คเลย
ถ้าเกิดมันก้มไปอีกอาจจะไม่ล้ำก็ได้ ก็โชคดีก็ถือว่ามีกระดวงนะวันนี้ดวงนะ
ดวง
วันนี้ดวงคนจะชนะเหรอนะ
ใช่
แต่ก็
ต้องมาทำกันบ้านมาเพราะว่า คือจะมาลุ้นท้ายเกมนี้ทุกเกมมันไม่ไหว แสดงว่ามึงไม่เด็ดขาดต้องมาลุ้นแบบเนี้ยคือ
ใช่ ฟอร์มมันไม่เสมอไม่
เออมันต้อง
ปลาย
คือยิงให้มันเคลียร์4-1-5-1เหมือนแมนซีเข้าไปเลย
ใช่
อันนั้นคือ
ต้องเก็บ
โชว์ความแข็งแกร่งความแน่นอนให้เห็น ถือว่านอนหลับฝันดีไปวันนี้พวกเรา3แต้มนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากกดเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน
ติดตามกันต่อนะครับกับ The Match Round Up นะครับ
เอ๊
จริงๆ